เหนื่อยไหมฮะไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมฮะ ถามผมไหมว่าเหนื่อยไหม <laughs> อ๋อเหนื่อยนะแต่ยังไม่ถูกเลข หวยอย่าไปคิดเรื่องนี้ผมเลิกเล่นแล้วนะ15 วันผมไม่เล่นละ ผมไม่เล่น15 วันไง <laughs> เดี๋ยววันที่16ค่อยเล่นใหม่นะครับโอเคนะครับอ่ะถ้ายังไม่เหนื่อยมาสนุกกันต่อนะผลงานเพลงเร็วๆสนุกๆเยอะมากเลยนะวันนี้ครับผม รักจางที่บางปะกง เฮ้เฮ้อ่ะขยับมาใกล้ๆนะฮะด้านหน้าเวทียังว่างอยู่นะครับผมมาร่วมสนุกกับเรานะฮะมา เฮ้เฮ้ ไปพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางอยงงลงเกอเพื่อหาโอ้เวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุรารักทมตรงไหม เจ้าทำเมินพี่มองโทษเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนางก็เลือนร้างไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องเลื่อมเรือบน นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มีเลย ชีวิตแทบขาดรอดอยู่นู่นนะฮะ อ้าวพร้อมกัน บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงละเลือนก็ล่อนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนางเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงพดดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะกงมาพร้อมกัน บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงละเลือนก็ล่อนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนางเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงพดดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่กาดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกู ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะกง ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะขนอะไรเนี่ยขนใครนะบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนี่เต้นกันถึงขนร่วงเลยเหรอ บอกแล้วอย่ากินผงชูรสเยอะ